โอเค สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับโก้หวานเจี๊ยบ Channel นะครับกับรายการมาหนึ่งถึงทืดครับ วันนี้จะ ทำกับข้าวเหมือนเดิมนะครับทุกคน วันนี้นะครับก็ทำเป็นนะครับ มีข้าวต้มนะครับทุกคนข้าวต้มคนป่วยนะครับ ครับเอามาดูครับกล้องครับใกล้ๆครับหม้อครับ นี่ครับในหม้อนะครับก็จะมีนะครับ ไก่นะครับแล้วก็นะครับผมกำลังจะปั้นหมูนะครับลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับ มาทำข้าวต้มนะครับเอาไว้ กินนะครับตอนดึกๆนะครับทุกคน นะครับผมอาจจะ หิวนะครับตอนดึกๆวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับอีกหนึ่งเมนูนะครับก็จะเป็นนะครับ นี่ครับผัดนะครับผัดกะหล่ำนะครับ เฮ้ยผัดหัวปีนะครับทุกคนครับ
หัวปีไหน
นี่ไง ผัดกะหล่ำนะถูกแล้ว
หัวปีอะไรก่อน
<laughs> นะครับ พูดผิดพูดใหม่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องโก้หวานเจี๊ยบ Channel ด้วยนะครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อันนี้ก็นะครับน้ำซุปผมนะครับก็ต้ม ไม่นานแล้วครับคนเคี่ยวไปนานแล้ว นะครับจน นะครับไก่เขาเปื่อยแล้ว เหลือแค่นะครับปรุงรสนิดหน่อยนะครับ โอเค นะครับเครื่องปรุงผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน อ่ะขอแกะเครื่องปรุงก่อนนะครับไม่ได้แกะไว้เลย โอเค เช็ดมือหน่อยนี่เป็นผ้าเช็ดมือนะครับทุกคน มา เราจะใส่ข้าวนะครับเป็นข้าวต้มวันนี้นะครับทำเป็น ข้าวต้มไปเลยนะครับเมื่อคืนนะครับ ที่เราไลฟ์สดไปนะครับ นั่นก็เป็นข้าวต้มนะครับแต่ว่าเป็นข้าวต้มนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอหมูโอเคหมูเขาก็เริ่มได้แล้วนะครับ รอหมูแป๊บหนึ่งนะครับมา ปรุงเลยดีกว่าครับทุกคน น้ำมันหอยนะครับใส่ไปนิดนึงนะครับ ผมใส่พอนะครับให้มันได้รสชาติได้กลิ่นน้ำมันหอยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็นะครับ ขาดไม่ได้นะครับฝาเขียวนะครับ ผมก็เอาใส่นี่เลยง่ายๆนะครับตวงเอานะครับ ตวงด้วยมือตัวเองนะครับ ขาดไม่ได้นะครับช่องผมครับ เหยาะลงนิดนึงครับอันนี้คือชูรสนะครับ นิดเดียวพอนะครับ ไม่ใส่เยอะนะครับ เป็นข้าวต้มนะครับอีก หนึ่งรูปแบบนะครับที่ทำง่ายๆนะครับที่เหลือก็นะครับ ใส่ข้าวลงไปนะครับ ดำนะครับเข้ามาอีกแล้วนะครับซนจริงๆนะครับ นี่ก็ต้มเผื่อผมเลยนะครับ โอเค พอไหม พอแล้วแหละ นะครับ เราก็จะ คนมันสักนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำต้มข้าวต้ม คนป่วยนะครับมีน้ำต้มนะครับให้สดจากน้อยนะครับ ข้าวต้มอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นข้าวต้มสองเกลือนะครับมีหมูกับไก่ครับรวมกันครับในหม้อเดียวกันนะครับ ในหม้อนี้นะครับผมก็จะปรุงด้วยนะครับคะน้อนะครับใส่คะน้อ ลงไป2ก้อนนะครับเพิ่มความนัวเข้าไปแล้วก็ ใส่กระเทียมครับ เพิ่มนะครับความหวานนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเอานะครับ จะรอให้หม้อมันเดือดก่อนนะครับแล้วก็ จะได้มาผัด นะครับกะหล่ำนะครับผมว่าจะทำนะครับ กะหล่ำผัดน้ำปลานะครับก็ นึกไปนึกมานะครับก็เลยว่าจะใส่หมูสับด้วยครับนี่ครับทุกคน หมูสับครับที่ผมเตรียมไว้นะครับทุกคนครับ ใส่เกลือครับสักนิดนึงนะครับทุกคน ผมก็ นะครับเดี๋ยวมันจะจืดไปนะครับทุกคนครับ ขอเพิ่มรสชาตินะครับใส่เกลือสักหน่อย นะครับ โอเคนะครับ ไว้นี่ก่อน ใส่ไป หม้อกำลังเดือดเลยนะครับ ผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับทุกคน เป็นข้าวต้มที่นะครับ รสชาติไม่จืดไม่จัดจ้านนะครับเป็นข้าวต้มนะครับของคน ไม่สบายนะครับ ข้าวต้มคนป่วยนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับ ได้ละ โอเคละ อ๋อนะครับ วางไว้ข้างล่างเลย เมนูต่อไปครับ ผัดนะครับ ผัด กะหล่ำนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ
น้ำปลาเลย
เอากะหล่ำน้ำปลาไง เดี๋ยวทำให้ดู ในรูปแบบของโกบันเจี๊ยบนะครับ กะหล่ำผัดน้ำปลา ใส่ไข่ด้วยเป็นไงล่ะ รู้สึกว่า
มีข้าวโพดให้ด้วย
เดี๋ยวมันจะจืดเกินไงก็เลย วางไว้นี่ก่อน โอเค นะครับ ขอผัดนะครับ กระเทียมก่อนนะครับทุกคน กำลังร้อนเลย คนใจร้อนแล้วตอนนี้นะครับ
น้ำมันไม่ร้อน
คนร้อนแล้วนะครับเพราะว่าจะรีบนะครับไปดูบอลไทยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมรอดูครึ่งหลังดีกว่านะครับวันนี้ มีบอลไทยเตะด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเจียวกระเทียมนะครับ ให้หอมนะครับ ฝากทุกคนนะครับกดติดตามช่องโก้หวานเจี๊ยบด้วยนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม และขอได้อีกอย่างหนึ่งก็คือกดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นช่องเล็กๆครับที่กำลังนะครับที่ กำลังจะปั้นช่องนะครับ มีเวลานะครับมีเวลาผมก็มาถ่ายคลิปอยู่นะครับทำกับข้าวอย่างนี้นะครับ ถ้าวันไหนไม่ค่อยมีเวลานะครับถ้าเวลาเยอะกว่านี้หน่อยหรือไม่ค่อยมีเวลากันไหนนะครับผมก็จะไลฟ์สดเลยนะครับ แต่วันนี้ก็มีเวลามาเตรียมของเตรียมนู่นเตรียมนี่นะครับทุกคน ผมก็เลย นะครับถ่ายคลิปเลยนะครับวันนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาเจียวกระเทียมมันหอม นะครับ เอาหอมแบบใหม่ๆเลย โอเค ประมาณนี้นะครับผมก็จะใส่ หมูสับครับลงไปนะครับ ผัดหมูสับนะครับให้ หมูสับนะครับเซ็ตตัวก่อนนะครับ สักหน่อยนึงผมก็ จะใส่ไข่ลงไปนะครับ เป็นนะครับ เป็นเมนูที่ผมนะครับเพิ่งจะคิดนะครับ เพิ่งจะคิดพ่อ เพิ่งจะคิดได้นะครับทุกคนครับก็เลย นึกนะครับนึกจะกินนะครับจะกินนะครับความจริงแล้วผมอยากกินนะครับกะหล่ำผัดน้ำปลานะครับแต่ ผมคิดไปคิดมาแล้วครับมันอาจจะดูจืดชืดเกินไปนะครับ ผมก็เลยนะครับขอเพิ่มนะครับสีสันโดยการนะครับ ใส่หมูสับลงไปนะครับสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค ตามด้วยไข่ครับทุกคน ใส่ไป สองฟองเลยนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวดูแก๊สเราหน่อยโอเคนะครับ ช่วงนี้คนเริ่มร้อนแล้วนะครับทุกคน เริ่มจะร้อนแล้ว นะครับ มาใส่กะหล่ำเลยดีกว่านะครับ กะหล่ำนะครับกับไข่เขาจะได้เคลือบกันเลย เยอะนะเนี่ย ผมเริ่มใส่ไปเลยหัวหนึ่งนะครับหนึ่งหัวล้นๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้กระดำโดนความร้อนก่อน มันก็จะยุบตัวลงไปเองของมัน นะครับ จะคนยังไงเนี่ย จะคนยังไงเนี่ย ไข่ก็จะไหม้นะครับ โอเคเอาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับนิดนึง โอ้ยทำแบบไม่ได้คิดเลยนะครับ ต้องหาตัวช่วยครับทุกคนในการ เติมน้ำเข้าไปสักหน่อย ให้หม้อเรามันไหม้นะครับ สักหน่อยเดียวนะครับ เพื่อจะให้ไข่ข้างล่างบ่ไหม้เด้อครับเด้อ โอ้ยหม้อก็ใบเล็กนิดเดียวนะครับ โอ้ มาดูครับมาดูครับใกล้ๆครับทุกคนครับ หม้อใกล้จะไหม้แล้วนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับทุกคน จัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ผักยังล้นหม้ออยู่นะครับทุกคนครับ เนื่องด้วยนะครับ แก๊สเราก็นะครับ เป็นคืนสุดท้ายแล้วทางนี้ที่จะอยู่กับผมนะครับก็ผมรอเวลามาหลายวันแล้วหลังจากที่มันนะครับ ออกอาการนะครับ มาปรุงเลยดีกว่านะครับ ใส่ซอสหอยนะครับลงไป นะครับ ผมก็ จะเน้นหน่อยซอสหอยนะครับ สัก2 ช้อนนะครับ เหมือนเดิมครับฝาเขียวนะครับ ใส่ไปนะครับ นี้ก็ตามตวงไปเลยนะครับ ชูรสครับสักนิดนึงนะครับ ผมจะไม่ใส่รสดีนะครับทุกคน แล้วก็นะครับ น้ำตาล ตัดเค็มหน่อย นะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตปิดฝาก่อน มา คนให้เข้ากันนะครับไข่เขากับนะครับเกือบไหม้นะครับทุกคน ไข่ก็เกือบไหม้นะครับ นี่ครับโอ้คิดไว้แล้วว่าหน้าตามันจะออกมาประมาณนี้ นะครับ ตอนแรกอะนะครับ ก็คิดว่านะครับจะทำนะครับกะหล่ำผัดน้ำปลานะครับ นั่งนึกไปนึกมานะครับกลัวมันจะจืดชืดจนเกินไปนะครับผมก็เลย นะครับใส่หมูสับใส่ไข่นะครับ อย่าลืมไปนะครับว่า หม้อกระทะตัวเองใบมันเล็กนะครับ โอเคนะครับ ชิมหน่อยนิดนึง ใช่ไหม
ไม่ชิม
ตบท้ายครับด้วยพริกนะครับ อันนี้ผมก็ใช้พริกง่ายๆเลยพริกชี้ฟ้านะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับ2เมนูนะครับวันนี้นะครับ มีข้าวต้มนะครับ กับ ผัดกะหล่ำนะครับทุกคน นะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ตักใส่จานนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจะเก็บของก่อนนะครับ ก็นะครับเป็นเมนูนะครับ ง่ายๆนะครับใครที่อยากจะลองทำตามก็ลองได้นะครับเครื่องปรุงก็ มีแค่เท่าที่เห็นนะครับทุกคนครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนครับฝากช่องโก้หวานเจี๊ยบ Channel ด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะรีบไปดูบอลก่อน